สตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่อ่ะ
ตอนนี้นะครับ พี่ภูกับพี่พอสนะครับ
วิ่งไดโนเสาร์
เรากำลังจะไปเก็บสตรอเบอรี่ในสวนนะครับ
ไดโนเสาร์น้อย อยู่ พ่อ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 เดินมาตรงนี้มีไดโนเสาร์น้อยด้วย
ไปตามพี่ภูไป พี่ภูเอาลูกใหญ่ๆนะลูก ไปตามไปตามพี่ภูไปไปเข้าไปเลย
ไป
ไล่การ์ตูน นี่ใช่ไหมนี่นี่
สตรอเบอรี่อันใหญ่อะ
นี่
อันใหญ่ใหญ่
เอาไหมพี่ภู ไปใส่ถังไปถัง
เลยว่าจะกินแล้ว
อย่าเพิ่งไปกินเราต้องไปล้างก่อนเราเก็บดูก่อน
พี่พ่อเจอแล้ว
แหวกดูสิลูกเนี่ย
เขาเจอมันแดงๆอ่ะ
โอ้นี่ลูกเบลเลอร์เลยนี่ลูก
มันน่าเหรอ
นี่
เอ้ย Oh no! มันยังไงอ่ะ
นี่ไงลูกเบลเลอร์เลย โอ้ยลูกใหญ่เลย ให้ไว้
ลูกเบลอเลย
ไหนใหญ่นี่
โอ้ยไม้ใหญ่กว่า
เราเห็นมันแดงๆอ่ะ
Okay.
พี่ภูครับ
ดู
พี่ภูก็ช่วยพ่อตามหา
หวานว่ะอร่อย
ไม่ชอบลูกใหญ่ๆอ่ะ
สิ จ้า
อันนี้อย่างแดง แดงมากก็ไม่ทันกินนะ
ครับผม
แดงแต่ว่ามันเบบี้ ลูกใหญ่ๆ เลือกลูกใหญ่ๆ
คุณต้องแหวกดูนะถ้าไม่แหวกดูคุณไม่เจอนะ
ชอบอยู่ในดง
ตามัน
อันก็แดงแต่ว่าก็เน่าละ
อันเนี้ยแดงกับแบบว่าแดงขาวๆหน่อยเอาพอกินพวกเนี้ย
แม่
มันไม่ค่อยใหญ่พี่เราอย่าไปเด็ดนะว่ามันใครตัด
ผมจะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไหม อะไรอ่ะ
ถามเด้อ ไปตรงโซนที่คนเขายังเข้าไม่ถึง
ฝึกไว้ครับฝึกไว้เป็นอาชีพ
แดงเลย พ่อ
ครับ
หนูเจอใหญ่แล้ว
ไหนพี่พอสดูสิ
นี่อันนี้ใหญ่มาก
พี่พอสเวลาพี่พอสได้เจออันแดงใหญ่ๆนะลูกแดงๆนะพี่พอสก็จับปุ๊บแล้วก็ตัดชึบอย่างนี้นี่ นั่นแหละแจ๋วเลยนี่พี่พอสมาดูนี่
ไหน
ลูกนี้ลูกนี้มากับพ่อ
ลูกนี้ใหญ่ไหม ลูกนี้ใหญ่ไหมพ่อ
นี่พ่อเห็นแวบๆนะ
เมื่อกี้พ่อเห็นแวบๆเหรอ
นี่นี่นี่พี่พอสมาตัดให้พ่อก่อน
ไหนไหน
นี่เหมือนจะเห็นแล้ว
นี่เห็นแล้วนะ
เห็นไหมนี่ลูกใหญ่เลยเห็นไหม
ไหน
พี่พอสเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย พี่พอสจับตัดจับให้พ่อเดี๋ยวพ่อตัดจับปลายมันออกมาจับหัวมันออกมาเอาดึง ปึ๊บเอ้ย
เดี๋ยวพ่อตัดเองค่ะ
เอาไปให้แม่ก่อนเอาไปให้พี่ภู
เดี๋ยวหนูตัดเอง
ไม่อันตรายอันนี้อันตราย
พ่อลองตัดตรงนี้
อันตราย ตัดเอาไปให้พี่ภูไปใส่กระถังเดี๋ยวเราจะไปกินบนรถกันนะครับ
โอ้โห
เต็มปากเลยนะครับ
แล้วบอกว่าลูกนี้พี่ลองชิม
เนี่ย ทำไม
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยทำไมหวานจังอ่ะ
ลูกที่แดงๆแบบงอมๆแบบแดง
หวานเจี๊ยบเลย
อย่างเงี้ยหวาน
ยังไง
ค่อยใส่ลงไปเบาๆเบาๆเบาๆสิลูกอุ้ย
อืม
อยากได้ลูกอย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะ ซื้อเอาก็ได้เยอะอยู่นะ
เหมือนจะเห็นนะ
เดี๋ยวย่าต้องเอาลูก
แบบ อือหือ เจอเหรอครับพี่พอส พ่อก็เจอเหมือนกันนี่เลย ว้าว
หนูยังหา
ซื้อกินมันไม่สนุกครับ
พ่อคือหนู
ต้องเก็บเองครับ
พ่อลองคือหนูหาสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ยังไม่เจออ่ะ
อะไรนะครับพี่พอส
คือพอ หาสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไม่เจอ
พี่พอสได้เก็บได้เยอะยังอ่ะพี่พอสอ่ะ
เก็บไปเยอะแล้วอ่ะแต่ว่าพ่อ หา คนเดียวหนูก็ไม่หาเจอเลย
อ่ะหนูก็มาหากับพ่อดิตรงนี้เนี่ยมา
พ่อทำไมพ่อรักทำไมพ่อ ทำไมพ่อรักหนูจัง
เอ้าก็หนูเป็นลูกก็พ่อก็ต้องรักหนูสิ พ่อรักหนูที่สุดในโลกเลยรู้ยัง
แม่เวลาหนูเรียกพ่อ
นี่พ่อมาเอาตัวอันใหญ่นี่มานี่พ่อจะบอก
ไหน
มาลงมาลงมาลงมา เอามาลงมานี่ลงทางนี้
ตรงนี้เหรอ ว่าดอกไม้มัน
นี่ เต็มเลย
ขวางทางอ่ะ
นี่ไงลูก
ว่ามันขวางทางอ่ะไหมแต่ว่ามันขวางทางอ่ะเพราะต้นไม้
ก้าวไหมก้าวขา
อุ้ยก้ามันโอ้โห มันคันหน่อยแม่ ไม่มันคันมาข้างหลังพ่อก็ได้ เดี๋ยว ไม่ต้องพ่อ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพัดวนไปฝั่งหนึ่ง
ฮะ
ขนมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพัดวนไปฝั่งหนึ่ง
เหรอ
ใช่
นับนี่นะ
ไหนอ่ะ มันไปแตะเอามาทำไมอ่ะ
ที่ใบไงแต่ อ่ะเอา
อือ ลูกนี้หวานเจี๊ยบเลย มันจะมีหวานกับไม่หวานด้วย
นี่วันนี้เราเก็บจากไร่สดๆเลย ใช่ไหมพี่พอสครับ
มันมีถึงเดือนไหนอะคะ แล้วก็อย่างนี้มันเป็นไวน์
แม่บ๊ายบาย แม่ไปดูอันนี้แล้ว